พิธีเทวาภิเษกอัญเชิญรูปปั้นพระพิฆเนศประดิษฐานบนแท่นตามความเชื่อและศรัทธาของครอบครัวประสิทธิเม เจ้าของอาณาจักรศูนย์รวมสินค้าและของฝากที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สองสี่ โชคชัยเดชอุดม อำเภอปราสาท โดยเชื่อว่าจะปกปักรักษาคุ้มครองและช่วยเสริมธุรกิจแห่งนี้มีแต่ความสุขความเจริญ ซึ่งพระพิฆเนศที่อัญเชิญมาประดิษฐานนี้เป็นแบบปูนปั้นสูง สองเมตรห้าสิบ ขนาดหน้าตัก เก้าสิบ เซนติเมตร ในพิธีก็มีการจุดประทัดกว่าหมื่นนัดเพื่อเอาฤกษ์มงคล ผู้เข้าร่วมต่างรอสองเลขหางประทัดที่มีจำนวนสองหางด้วยกัน คือเลข แปดสอง สี่สองหก และอีกหางคือ หกสี่ ศูนย์เก้าห้า นอกจากนี้ยังมีเลขธูปหน้ากระถางหน้าแท่นบูชาพระพิฆเนศที่ปรากฏเลข หนึ่งสี่หก แล้วยิ่งทำให้เซียนหวยต่างก็ฮือฮาไปกันใหญ่ เพราะว่าไปตรงกับหมายเลขทะเบียนรถ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนั่งมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดสุรินทร์